ว้าวมาก ต้องรีบบอกเลยค่ะ ไทยประกันชีวิตเขามีแผนเงินสุดปัง TLI Legacy Wealthy 99/1 แค่ฝากครั้งเดียว แต่ได้ผลตอบแทนแบบไม่ธรรมดา ฝากปุ๊บ รับเงินคืนทันที สูงสุด 0.95% อยากถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ตั้งแต่สิ้นปีแรกเลยค่ะ ยังไม่พอ เขาให้คืนอีกปีละ 2.5% คงที่ พร้อมคุ้มครองชีวิตสูงถึง 105% ของทุน เด็กแค่ 1 เดือนก็ทำได้ สูงสุดถึงอายุ 70 ปี ไม่ต้องตรวจสุขภาพให้ยุ่งยาก ดอกเบี้ยเทียบธนาคารสูงสุดถึง 3.2% เลยนะคะ แผนนี้เปิดรับถึงแค่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น วงเงินจำกัดมาก เริ่มต้นแค่ 1-50 ล้านต่อคนค่ะ รีบจองด่วนก่อนเต็ม สนใจแผนดีๆ แบบนี้ ติดต่อเลยค่ะ พรนิภาประกันโดนใจ 089-933-3830 อภิชาติประกันโดนใจ 018-447-4008 พร้อมดูแลคุณอย่างดีที่สุดเลยค่ะ รีบเลยนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนค่ะ